สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ เป็นปืนพร้อมยิงนะครับ เป็นมือสอด สิบเอ็ด กระบอก แล้วก็ ส่งลูกซองสองนะครับ ส่วนทรงลูกซองที่วางด้านบนนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับ ตัวนี้ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีเจ้าของกระบอกเดียว นอกนั้นมีเจ้าของทุกกระบอกนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นรางอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรางเหลี่ยมแล้วก็รางกลมนะครับ ความยาวก็ตามลูกค้าสั่งเลยนะครับ ก็มีร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่นะครับ ปีก roller เสริมยางด้านข้างทุกกระบอกนี่นะครับ เสริมยางด้านข้างให้นะครับ ตัวนี้ก็จะลอง test ยิงให้ดูนะครับ เสริมยางด้านข้างหนึ่งเส้นครับ ใส่ roller หนึ่งเส้น เป็นรางกลมนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับ ยิงขวดน้ำนะครับ ระยะประมาณ สิบสอง สิบสาม เมตรนะครับ ซูมให้ดูนะครับ ใส่ยางได้ สองสาม เส้นได้สบายนะครับ อลูมิเนียมนะครับ ไม่มีแอ่นไม่มีโค้งนะครับ ชุดนี้ เป็นรางอลูมิเนียมแบบตันนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ สองโลครึ่งนะครับ ลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักหน้าให้ด้วยนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะประมาณนี้ ยิงขวดน้ำนะครับ นี่นะครับ แรงนะครับ
ตายมาแก้ว
เดี๋ยวพาไปดูผลงานนะครับ
แม่ไม่ลองค่ะ
แรงนะครับ นี่นะครับ โดนกลางขวดเลยนะครับ ดูว่าทะลุไหมนะครับ นี่นะครับ ทะลุเลยนะครับ ความแรงนะครับ สองเส้นนะครับ ลูก พุ่งมาปักด้านหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกตกตรงนี้นะครับ ปักดินอีกทีนะครับ แรงมากนะครับ ผ่านนะครับ นี่นะครับ เตรียมจัดส่งนะครับ วันนี้นะครับ ปืนพร้อมยิงนะครับเป็นทรงมือสอดนะครับ พรุ่งนี้น่าจะส่งกำคออีกประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ วันนี้จะเป็นมือสอดไปก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้งานก็ค่อนข้างเยอะนะครับลูกค้าก็ สั่งมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งปืนพร้อมยิงแล้วก็ ชุดรางนะครับ อุปกรณ์ยิงปลาทุกอย่างก็มีนะครับสนใจก็สอบถามมาได้เดี๋ยวมาให้ดูตัวว่างนะครับเป็นไม้ชิงชันนะ ปืนตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับผมจะขายจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ ทุกกระบอกนะครับเสริมยางด้านข้างให้นะครับ มาให้ดูตัวนี้นะครับ ให้ดูชัดๆ ดูลายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะตัดตรงนี้ออกอีกทีนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ทันตัดนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับลายสวยนะครับ อีกด้านจะติดกับลายพีนะครับ ดูให้ดูอีกด้านนะครับ นี่นะครับ ด้านนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับตัวนี้ผมขายอยู่ สี่พันสองร้อย แค่นั้นนะครับ ไม้ชิงชัน ไม้ประดู่จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ ไม้ชิงชันกระบอกนี้นะครับผมขายอยู่ สี่พันสองร้อย นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ว่างกระบอกเดียวเท่านั้น ส่วนลูกค้าที่สั่งประดู่ไว้นะครับตอนนี้กำลังขึ้นทำท้ายให้นะครับ น่าจะ อีกอาทิตย์นึงนะครับจะจัดส่งให้นะครับก็ติดลูกค้าอยู่ประมาณเกือบยี่สิบกระบอกเลยตอนนี้ เร่งทำให้เต็มที่นะครับ ก็มาให้ดูชุดรางนะครับ นี่ก็ชุดรางนะครับก็เตรียมจัดส่งนะครับ ชุดนี้จะทำส่งช่าง ทำปืนนะครับอยู่สิบราง ชุดนี้ก็เป็นลูกค้านะครับ เร่งให้เต็มที่นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ หรือว่าจะทักมาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสนใจอุปกรณ์ตัวไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ ครับผมสวัสดีครับ